สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวนะครับบอกว่าพุทธอิสระเบรก อย่าเพิ่งไปประท้วงหน้าสถานทูตอิสราเอล เนื้อหาใจความนะครับ พุทธอิสระซึ่งเคยเป็นเจ้าอาวาสวัดอ้อน้อย ได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก โดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้นะครับ ยักษ์มารสัตว์เดรัจฉานว่าโหดแล้วเนี่ย ยังโหดเหี้ยมไม่เท่ามนุษย์เลยนะครับ ยักษ์มารฆ่าสัตว์ฆ่ามนุษย์เพราะต้องการจับกินเป็นอาหาร เมื่ออิ่มแล้วก็หยุดฆ่า สัตว์เดรัจฉานฆ่าก็เพื่อความอยู่รอด แต่มนุษย์ฆ่ามนุษย์ด้วยกันเองเพียงเพราะอำนาจและความอยากใหญ่โต สงครามไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนในคู่ขัดแย้งล้วนแต่ไม่เป็นผลดีต่อประชาชนผู้บริสุทธิ์ แต่ตัวหัวโจกผู้สร้างความขัดแย้งส่วนใหญ่มักจะกินหรูอยู่สบายและก็นอนหลับสนิท ส่วนประชาชนทั้งสองฝ่าย ต่างก็กลัว อกสั่นขวัญแขวนผวาไม่รู้ว่าจะตายจะเจ็บในเวลาไหนและถ้าหากไม่ตายไม่เจ็บก็ไม่รู้ว่าจะมีชีวิตอยู่กันอย่างไร เพราะไม่มีอะไรแน่นอนกับชีวิตในช่วงสงครามเลย เคยเห็นมากับตาตอนที่เขมรอพยพหนีภัยสงครามเข้ามาพึ่งพาอาศัยในแผ่นดินไทย บางคนก็มาแต่ตัวนะครับเพราะว่าต้องหนีเอาชีวิตรอดจากการถูกไล่ล่า บางพวกก็อุ้มลูกจูงหลานแบกขนของบรรทุกเกวียนวัวควายลากเข้ามาอาศัยในแผ่นดินไทย บางพวกก็ขาขาดแขนขาดเอาผ้าพันห้ามเลือดอุ้มพยุงหนีกันเข้ามา เมื่อรู้ว่าปลอดภัยสุดท้ายก็ต้องฆ่าวัวฆ่าควายฆ่าหมูหรือฆ่าไก่ไม่เว้นแม้แต่หมานะครับเพราะว่าต้องกินเป็นอาหารเพื่อประทังชีวิตไม่ต้องพูดถึงเรื่องของน้ำกินน้ำใช้ที่มีสีไม่ต่างอะไรไปกับน้ำโอวัลตินนั่นแหละครับแต่ก็ต้องใช้ต้องกินเพื่อความอยู่รอด เรื่องที่หลับที่นอนยิ่งไม่ต้องแสวงหาอะไรทั้งสิ้นง่วงตรงไหนก็นอนตรงนั้นกลางดินกลางทรายกลางแดดกลางฝนก็นอนกันได้ จนคนคิดเห็นว่านี่มันคนตายหรือคนนอนกันแน่ และถ้าหากถ้าตายกันจริงก็ไม่มีการเผานะครับไม่มีการฝังศพก็ทิ้งเอาไว้ตรงนั้นแหละครับจนทหารไทยเนี่ยต้องกลายมาเป็นสัปเหร่อจำเป็นอยู่บ่อยครั้ง ทั้งหมดเนี่ยล้วนแต่เกิดมาจากฝีมือมนุษย์ใจยักษ์ใจมารที่โหดร้ายซะยิ่งกว่ายักษ์มารเพราะอำนาจกิเลสตัณหาความมักใหญ่ไฟสูงของพวกมนุษย์เอง มนุษย์จึงทำร้ายจึงฆ่ามนุษย์ด้วยกันอย่างไม่รู้สึกรู้สาอะไร แล้วเราท่านทั้งหลายล่ะ จะเตรียมตัวตั้งรับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นภายหน้ากันอย่างไร พร้อมทั้งขอส่งสัญญาณขอร้องพี่น้องคนไทยที่มีจิตใจเป็นธรรม อย่าคิดไปรวมตัวกันแล้วไปประท้วงหน้าสถานทูตอิสราเอลนะครับ พุทธอิสระก็อยากจะขอร้องว่าช่วงนี้จะทำอะไรจะพูดอะไรจะคิดอะไรจะเคลื่อนไหวอย่างไรก็ขอให้นึกถึงเพื่อนร่วมชาติของเราที่ยังอยู่ในประเทศอิสราเอลอีกเป็นเรือนพันเรือนหมื่นและเขาเหล่านั้นเนี่ยกำลังรอเวลาที่จะเดินทางกลับมาบ้านเรา ถ้าหากพวกเราไปชุมนุมไปประท้วงไปเรียกร้องไปกดดันถามหามนุษยธรรมจากประเทศอิสราเอลเนี่ยตอนนี้ ก็ขอให้ยุติก่อนสงบปากสงบใจเอาไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องไทยของพวกเราทุกคนที่อยู่ในอิสราเอลตอนนี้นะครับ